โดยสบายดีเด้อ
โอ้ สบายดี
โดยสบายดีเอื้อยจันท์ ทมเนาะ
โดย
โดย อายุจักปีแล้วเอื้อย
38
อายุ38เนาะ
โดย
เจ้านี่เป็นหยังกับสาวหล่า
เป็นเอื้อย
เป็นเอื้อยเนาะโดยสาวหล่านี่ก็คืออัน
โดย
เบิ่งมาหน่อย สาวหล่านี่ก็คือเป็นเอื้อยสะใภ้ของสาวนิงเนาะ หรือว่าพี่สะใภ้นั่นแหละ
แม่น
โดยเนาะก็คือทางเอื้อยเพิ่นนี้ก็ได้อันเห็นคลิปเนาะ
โดย
เรื่องราวเกี่ยวกับการเฮ็ดบุญเนาะ
แม่น
เพิ่นหาก็เห็นคลิปพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากแก้ข่าวเนาะ
อืม โดย
หรือว่าอยากอธิบายชี้แจงความเป็นจริงเนาะ
โดย
โดยเอาเชิญเลยเด้อเอื้อยเด้อ
ทางว่าเฮ็ดบุญเนาะ ทางพุ่นหั้นในดองหั้นเว้าว่าทางพุ่นน่ะสิเฮ็ดบุญนำแบบนี้ เฮ็ดทางพุ่นก็เฮ็ดทางพี้ก็เฮ็ดมันบ่แม่น คือว่าคันว่าเฮ็ดก็คือว่าเฮ็ดทางในดองจบทีเดียวเลย
โดย โอ
แบบนี้เพราะว่าน้องซุมเฮาหั้นมาอยู่ทางในดองแล้วแนวใดๆก็คือมอบทางในดองหมด
้โดย โดย โดย
คือว่าเฮ็ดนำกันแล้วก็จบเลย แบบนี้
โดย แล้วก็ทางเฮาก็สิขอถามเอื้อยว่าเนาะ และเป็นญ้อนสาเหตุใดคุยกันแบบใดเนาะทางเพิ่นจั่งเข้าใจผิดว่าทางเอื้อยนี่ก็สิเฮ็ดบุญคือกัน
คุยกันสาเหตุตัวนี้เนาะ เพราะว่าตอนแรกหั้นคันว่าเราก็บ่รู้ว่ามี FC เนาะ FC ไอ้ช่องซุปเปอร์บ่
ยูทูบเบอร์เนาะ
ยูทูบเบอร์เนาะ เราก็บ่เป็นเอิ้นช่องเนาะ
โดย โดย
ยูทูบเบอร์เขาช่วยเหลือหั้นนะ คิดว่าบ่มีคนแบบซูเปอร์ช่วยเหลือ
โอ
เราก็ว่าสิช่วยกัน
้
เพราะว่าอยากช่วยกันหั้นนะ
โดย
บัดนี้บัดเราไปเราก็ความรู้เท่าบ่ถึงการเนาะ
โดย โดย
แล้วไปผู้ใหญ่ไปสู่ทางพู้นหั้นเว้าว่า เงินประกันสังคมก็ทางได้ดองได้รับเนาะ
โดย
แล้วก็เงินที่ว่าทางซูเปอร์ยูทูบเบอร์เนาะ
ยูทูบเบอร์เนาะแบบว่าก็มีผู้ใหญ่ใจบุญ
ยูทูบเบอร์
มีทาง FC ของเพิ่น
โดย โดย
ฝากให้อันยูทูบเบอร์เป็นสะพานบุญให้เนาะ
แม่นเป็นสะพานบุญให้
โดยมาช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องนิงเพิ่น
โดย
โดย แบบนี้แหละว่าเอื้อย
แม่น
เนาะ
แล้วก็หลายอย่างและเงินที่ว่าทางบ้านแต่ละบ้านหมู่บ้านมาช่วยเหลือเนาะ
โดย
ก็ตกทางแม่ทางในดองเบิด
เงินกินทานก็ว่าได้เนาะว่าซั่นซะ
โดยแม่นแม่น
โดย
แม่น และบัดนี้หั้นทางซุมเฮาหั้นบ่ได้มีอิหยังเลยว่าไว้นั่นซะ คือว่ามอบทางในดองเบิด
โดย โดย
แต่ว่าช่วยเหลือนี่ก็ช่วยอยู่เฮ็ดตอกเฮ็ดต้นเฮ็ดหยังที่ว่า
ก็แม่นแหละเนาะ เพราะว่าอันคนนี้น้องสาวนี่ก็ได้ไปอยู่นำเพิ่นแล้ว มอบเป็นคนทางนั้นแล้วเนาะ
แม่น แม่น
โดยก็คือ เพิ่นนี่ก็ได้เฮ็ดใบยกย้ายไปเรียบร้อยแล้วล่ะว่า
โดยเรียบร้อย
โดย โดย
คือว่าทางพุ่นหมดเลยมอบทางพุ่นหมดเลยแบบนี้
โดย
แต่ว่าทางซุมเฮาก็คือเห็นหั้นแหละเนาะแม่เราก็หาก็เสียพ่อไปว่าแบบนั้นซะ
โดย
อาแล้วก็มาเสียลูกสาวไปอีก
โดย
แล้วก็เรื่องมันก็เลยชุลวนไปหมดเลยแบบนี้
แล้วก็อัน เสียงก็ดังแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่าเรือนอันเอื้อยเพิ่นอยู่แคมทางเนาะอยู่ติดถนนโดย ถ้าว่าเว้าอันเสียงบ่ดังฟังบ่ชัดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยคือว่าตอนแรกนี่ คุยกันปรึกษากันว่าเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำน้องนี้เนาะเฮ็ดบุญแจกข้าวหาน้องนี้แลสิออกกันคนละครึ่งบ่หรือว่าจั่งใด
โดย แม่นตอนแรกว่าสิออกกับคนละครึ่ง
โอ้
ตอนแรกก็ว่าสิออกกันคนละครึ่งบัดนี้บัดไปเบิ่งโทรศัพท์บัดนี้ว่าเห็นเพิ่นทางสะพานบุญเนาะ
โดย โดย
ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่ามาจากฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศมาช่วยเหลือน้องเราเนาะก็คิดว่าเออมันก็น่าสิมีแน่หั้นแหละแล้วก็เงินประกันสังคมน้องเราอีกเด้บัดนี้
โดย โดย โดยกับ โดย
โดยคันว่าทางพู้นชี้แนะ
เงินประกันสังคมนี่เนาะทางเจ้านี่ก็ได้รู้บ่ว่าได้จักล้าน
บ่รู้
โอ้ทาง
บ่รู้หมดเลยเพราะว่าในดองบ่ได้ชี้แนะ
นายดองพู้นก็บ่ได้เล่าสู่ฟังเนาะ
แม่น
โดย
ก็บ่รู้บ่เห็นนำ
โดย
ทางสะพานบุญช่วยเหลือก็บ่รู้บ่เห็นนำ
โดยก็มีแต่ทางเอื้อยนี่เห็นทางช่องทาง
ก็คือ
ทางคลิปบ่
ทางคลิป
โอ้
โดย
โดยและทางอันเอื้อยนี่ก็ได้ช่วยเพิ่นทำบุญนำบ่ครั้งนี้แบบเป็นจำนวนเงินบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะ
ช่วยอยู่
โอ
ก็ช่วยแบบเฮ็ดตอกเฮ็ดต้นซื้อนั่นซื้อนี่หั้นแหละก็ช่วยไปทางนี้แหละ
้ โอ
ตอนที่ว่า
้
น้องหั้นยังแบบหาก็ล่วงลับไปแม่นบ่ยังบ่ได้ส่งสการ
โดย มื้อที่น้องเสียชีวิตมื้อทำอิฐ
แม่น โดยก็ได้ช่วยเงินจำนวนที่ว่ามอบให้ดองก็เฮ็ดกองบังแหน่เฮ็ดต้นนำแหน่ก็ตกอยู่460,000เนาะ
โดย โอ้ โดย
460,000บัดนี้ก็ช่วยเฮ็ดต้นเฮ็ดบังเฮ็ดอิหยังที่ว่าของยาคูหั้นเด้
โดย
บังก็500,000แล้วก็ซื้อช่อยน้ำซื้อช่อยน้ำกินแล้วก็น้ำดีโดแล้วก็แป้งนัวหั้นแหละเนาะเราก็ช่วยแบบนั้นเราก็รวบรวมเงินกัน
โดย โดย
เพราะว่าแม่ก็บ่มีก็เก็บ
โดย
เงินกันแต่ละเอื้อยน้องอยู่กรุงเทพแหน่พากันเก็บเงินกันแม่น
พี่น้องแต่ละคนเนาะ โดย
พากันเก็บรวมแล้วก็นั่นแหละก็ส่ำนั้นแหละตอนนั้นก็
ก็ ช่วยเท่าที่ช่วยได้เนาะ
แม่น
ช่วยเท่าที่มีโดย
อาซุ มเราก็รวมเงินกัน
โดย
ก็ช่วยอยู่
และในมื้อบุญนี่ก็ทางเจ้านี่ก็ได้มอบเงินเป็นก้อนให้เพิ่นเลยบ่แบบว่าซื้อนั่นซื้อนี่เด้อดอง
มอบเงินเป็นก้อนบ่ บ่ได้มอบ
ในมื้อบุญน่ะนะ
แม่น บ่ได้มอบ เท่าแต่ว่าอีแม่หั้น ซุมเฮาหั้นทางแบบทางพี่หั้นเอากล้วยเอาอิหยังมาแต่พี่มาห่อข้าวต้ม
โอ้โดย
ก็เอากล้วยมาแต่เรือนเฮามาห่อข้าวต้มช่อย แล้วก็เป็นเป็ดเป็นอิหยังก็อีแม่เฮาช่อยแบบนี้หั้นนะ
โดย โดยเป็น
อา
กล้วยอ้อยส้อยปีหรือว่าเป็นเป็ดเป็นไก่ก็เอาไปช่วยกันเนาะ
อา อา แม่น ไปช่อยกัน แล้วก็คือว่าเงินเฮ็ดตอกเฮ็ดต้นก็ซุมเฮาเฮ็ดต่างหาก
โดย โอ้
ซุมเฮาพากันเฮ็ดต่างหาก
โดย โดยเพราะว่าการเฮ็ดต้นนี่มันก็บ่เกี่ยวกันเนาะ
โดย
เพราะว่าสมมุติว่าเราช่วยการเฮ็ดต้นนี่ก็คือเพิ่นเฮ็ดให้ผู้ที่ล่วงลับเนาะ
แม่น
การที่ช่วยนี่ก็คือมอบเงินให้ดองนี่
แม่น อา
ซื้อเครื่องอยู่ของกิน
อา
ซื้อข้าวต้มขนมให้ผู้ที่มาร่วมงานเนาะ
แม่น มาร่วมงานขนมข้าวต้มก็ซื้อ
โอ
ผู้ที่ร่วม้งาน แล้วก็ซื้อของที่ว่าใส่ในกระโตกผ้าขาวผ้าเวนที่ว่าเราเฮ็ดไอ้กระโตกหั้นเด้
โดย
กระโตก
พากองบุญเนาะโดย
แม่น ผ้ากองบุญก็ซื้อ เราก็ซื้อหมด
โดย
อา ช่วยซื้อแบบนี้แหละ เป็นผลหมอกผลไม้ใส่กระโตกหั้นเด้ เราก็ซื้อ
โดย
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 แล้วก็ตอนนี้ก็เอื้อยก็สิชี้แนะเรื่องแต่งดองเนาะ
โดย หรือว่าชี้แจงนั่นแหละเนาะ
ชี้แจง
โดย
ชี้แจงเรื่องแต่งดอง เพราะว่าคนผู้นี้น้องเราหั้นในทางใดดองหั้นตอนที่ว่าเอาเมือหั้นยังบ่ได้แต่งดอง
โอ้ยังบ่ทันได้แต่งดองเนาะ
อือ โดย โดย ก็ยังบ่ได้แต่งดองก็แนวใดก็น้องเราก็เสียไปแล้วเนาะ ก็มันตามประเพณี
โดย
ประเพณีก็เสียไปแล้วก็ต้องได้แต่ง
โอ
มาประเพณี
้
เพราะว่าประเพณีบ้านเรา เราก็อยู่นำบ้านนำเมือง
โดย
คันบ่แต่งก็สิบ่ได้อีก
โดย ฮีตคองของหมู่บ้านของเอื้อยว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเป็นทางบ้านของแม่นายนภานี่
แม่น
ถ้าว่าตอนมาอยู่นำกันนี่ไหว้ขอแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้แต่ง ถ้าว่ามีฝ่ายผัวหรือว่าฝ่ายเมียเสียชีวิตแล้วนี่ก็แม่นบ่ได้แต่งเลยเนาะ
เออๆ
โดย อันนี้เป็นฮีตคองของบ้านเพิ่นเนาะ
แบบ แม่น ทางหมู่บ้าน
บ้านนั้นเจ้าอยู่บ้านใดเกาะ
ข้อยหั้นอยู่บ้านโคกกลางข้อยหั้น
อยู่บ้านโคกกลางเนาะโดย
โดย อยู่บ้านโคกกลาง แต่ว่าตอนปัจจุบันก็มาเอาผัวบ้านขอนแต้
โดย
ผู้เป็นเอื้อยเนาะ
โดย แล้วบัดสมมุติว่าแต่งนี่น้องเราก็เสียไปแล้วแหละ
โดย
แต่งแบบใดเอื้อย
แต่งคือว่าแต่งแบบเอาประเพณีแบบให้มันแล้วแบบง่ายๆ
อืม
เว้าแบบนั้นซะเนาะ
โอ้
ง่ายๆก็คือแต่งแบบ
โดย
แต่งจำขึ้นอะ
อ๋อ โดยอันนี้น้องก็
น้องเรานี่
ขอโทษเด้อเนาะถามเอาความรู้เอื้อยเอ้ยเนาะ
โดย โดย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 อา
โดย เพราะว่าทาง ฮีตคองทางเราก็บ่เคยหั้นนะเนาะ
อา โดยเพราะว่าสมมุติว่าน้องเรานี่ตอนที่ว่าเอาเมือบ้านโคกเนาะก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นที่บ้านหั้นจำลง
โดย โดย โดย
จำลงบัดนี้
จ้ำลงก็คือจ้ำออกจากฮีตในเรือนจั่งซี้บ่
แม่นๆ
โอ้โดย
คันว่าเขาหั้นบ่ได้ส่งก็แนวใดก็ต้องได้แต่ง คันว่าทางภายในดองหั้นบ่ได้ส่ง
โดย
บ่ได้ส่งกลับคืนแนวใดก็ต้องได้แต่ง
โดย
คันสมมุติว่าทางในดองหั้นส่งกลับคืนบัดนี้ ก็คือบ่ได้แต่งจบเลย
โดยส่งกลับคืนนี่มีหยังแหน่
ควาย มีควายตัวหนึ่ง
โอ
ก็คือจ้บ
โดย
โดย
ควายตัวหนึ่งมามอบให้ทางนี้
แม่นมันเป็นฮีตประเพณี
และจ้ำฮีตเอาคืนสิบ่
แม่นฮีตประเพ้ณี
โอ โดย
คันว่าแนวใดก็ในดองว่าบ่ส่งแล้วบ่ส่งก็คือได้แต่ง
โดย
คือบ่จบต้องได้แต่ง ทางบ้านหั้นมันเป็นประเพณีบ้านเราเนาะ
ก็คือได้ยินเพิ่นเว้าว่าอั่น
อา
บ่ได้แต่งแล้วเนาะทางฝ่าย
อาก็ แม่น
โดยอันนี้ก็เห็น
ในดองหั้นเข้าใจว่าบ่ได้แต่งเลยเพิ่นว่าแต่แนวใดก็ต้องแต่ง
โดย โอ
ในดองหั้น้เว้าแบบเลาก็คือว่าหั้นแหละเนาะ
โดยทั้งอัน ก่อนเพิ่นสิ เว้านี่ก็ได้คุยกันแล้วบ่
ได้คุยเรียบร้อยเอาผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่ที่ว่าทางบ้านมาคุยกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามื้อนั้นหั้นนายดองหั้น
โอ้
โอเค
โอ
ไป้ตามนี้ตามที่ว่าบัดนี้แหละนายดองออกมาเว้า
เห็นในคลิปเนาะ
ในคลิปโดย้ในคลิปว่าคือบ่ได้แต่ง
โอ โดย เห็นในช่องอันยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเนาะ
อา ท่านหนึ่งแม่น
โดย
โดย
คือเจ้านี่ก็ หาก็เห็นบ่หรือว่าจั่งใด
หากก็เห็น
โอ
เพ้ราะว่าส่วนมากก็
โดย เพิ่นก็ได้ลงคลิปมาประมาณ3มื้อแล้วเนาะ
3มื้อแล้วหาก็ได้เห็น
โดย
ส่วนมากก็พากันวุ่นๆนี่แหละเนาะก็บ่ได้เบิ่ง
โอ
บ่ได้เบิ่ง้
โดย
อีกอย่างเราก็เห็นเขาลงแบบคลิปน้องเราเราก็บ่อยากแบบยังบ่อยาก
ยังอัน
อา
สะเทือนใจเนาะยังอัน
ยังสะเทือนใจอยู่ยังตั้งสติบ่ได้ว่าไปนั่นซะหาก็มาเห็นแบบหมู่เพิ่น
ทำใจบ่ได้ โดย เขาแชร์มาให้เบิ่ง
แชร์มาให้เบิ่ง
โอ้โดย
ก็คือประเพณีก็ต้องแต่งว่าไปนั่นซะ
โอ
คัน้ว่าทางพุ่นมอบให้
โดยเนาะ
ควายตัวเดียวก็คือจบเลย
โดย
แม่นคือบ่ได้แต่ง
โดยพี่น้องเอ้ย
อา
ประเพณีฮีตคองของบ้านเพิ่นเนาะก็คือถึงสิเสียชีวิตแล้วก็แม่นได้แต่งเนาะ
แม่น แม่น
แต่งแบบ เอาฮีตคองซื่อๆพี่น้องเอ้ย แบบมีสมมุติว่าแต่งนี่มีหยังแหน่เอื้อย
ทางบ้านหั้นบ่
โดย
มีครบทุกอย่าง มีครบคือกั้นกับแต่งดองแบบ
โอ บ่แบบคือทางอันฝั่งผู้ชายนี่นะ เพิ่นสิได้อันมอบหยังแหน่ให้ทางเจ้าน่ะ
ก็ มอบแค่ควายตัวเดียวก็จบ คันสมมุติว่าเขาบ่แต่งหั้นนะสมมุติว่าเขาส่งแบบนี้หั้นนะ
อ๋อ บ่สมมุติว่าแต่งหั้นนะเอื้อย
ส่ง คันแต่งบ่ก็คือแต่งคือแบบ ก็หลายอย่างนะคันแต่งแหละ
โอ้เอื้อยลองอันเว้ามาเบิ่งดูว่ามีหยังแหน่หั้นนะ
อันนี้ก็เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะแบบต้องผู้ใหญ่เขาเว้าอันนี้ค่ะ
โอ้โดยทางเอื้อยก็ยังบ่ทันได้รู้รายละเอียดคักปานใดเนาะ
<chuckles> อา แม่นอาตั้งผู้ใหญ่
กับการที่ว่าแต่งดองนี้แต่ว่าที่สำคัญ
อา
ก็แม่นแนวใดก็ต้องได้แต่ง โอ
แม่น้
โดย
โดยต้องได้แต่ง
เรื่องราวก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเอื้อยเพิ่นก็ได้เห็นคลิปแล้วเอื้อยเพิ่นก็บ่คักเนาะ
อา แม่นบ่คักบ่แน่หั้นแหละ
เอื้อยเพิ่นก็อยาก ออกมาอัน ชี้แจงหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดย
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ คือเจ้าเห็นคลิปแล้วก็สิได้ ร่วมกันใหม่บ่หรือว่าแนวใด
ก็แนวใดก็สิได้ลมกันใหม่หั้นแหละ
โอ
คัน้ว่าอันนี้ก็จั่งได้คุยกันใหม่ว่าไปนั่นซะมันก็ยังสิยังค้างคากันอยู่
โดย อันทางนั้นเพิ่นก็คือสิบ่เข้าใจเนาะ
แม่น
โดย ก็เพราะว่าประเพณีทางบ้านทางข้อยก็บ่เคยมีนะ
แม่น
โดยก็
อา
มันประเพณีฮีตคองบ้านไผลาวเนาะ
ต่าง แม่น
ต่างกันบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเนาะเอื้อย
มันต่างกันแม่นบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเราบัดอยู่นำบ้านนำเมืองเราบ่ได้อยู่ผู้เดียว
โดย โดย
คันสมมุติว่าเราบ่เฮ็ด ก็ทางอ้ายน้องทางพู้นเขาก็สิมาตำหนิเราอีก
โอ้และ
สมมุติว่าเป็นมาแบบนั้นแบบนี้เขาสิมาตำหนิเรา
โดยอันนี้ก็ความเชื่อของบุคคลเด้อพี่น้องเนาะ
ว่าอา แม่นแม่น
อันสมมุติว่าเจ้าบ่เฮ็ดนี่ทางนั้นบ่เฮ็ดนี่แม่นทางนี้ได้ออกเองบ่หรือว่าแนวใด
คันว่าแนวใดก็ บ่เฮ็ดเนาะเฮ็ดบ่เฮ็ดก็
โดย
คือว่าแต่งดองว่าแม่นนั้นซะ
คันสมมุติเพิ่นบ่รับทั้งส่งคืนนี่บ่รับทั้งแต่งดองนี่
ก็บ่ได้
ก็บ่ได้
ต้องมีเคลียร์กัน
โอ้โดย
ต้องมีเว้ากัน
โดยโดย
เพราะว่าในใบน้ำตาลมันมีอยู่เด้
โอ้ โดย
อา
ก็มื้ออันไหว้มื้อขอนี้แม่นได้ตกลงกัน
แม่นมื้อขอหั้นสมมุติว่าตอนมื้อขอหั้น
แนวนั้นเนาะ
ทางซุมเราคันบ่ได้แต่งดองคือบ่ให้เอาเมือ บัดในดองบัดว่าเออมื้อแนวใดๆก็เอากันแล้วก็สิเอาเมือก่อน
โอ้แบบมันเอาไผเมือเรือนเนาะเอาลูกไผเมือเรือน
แบบนี้หั้นนะ แม่น อา
โดย
เอาลูกไผเมือเรือน แบบนี้
อันนี้ก็ บ่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับอัน น้องเพิ่นเนาะในมื้อที่เพิ่นเสียก็
โดย อืม
พอดีออกไปนอกหั้นนะก็บ่รู้จักเนาะก็อีกอย่างก็
โดย อืม
ข้อยก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะ เพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาอยู่แต่ว่า
แบบ
บ่รู้จักหั้นนะต่างคนต่างอยู่เนาะ
แม่น
โดยก็เห็นคนนั้น
เฮา
<coughs> บัดเห็นก็เห็นนำโทรศัพท์เอื้อยโดยก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อเนาะ
โดย
โดย
ขอขอบใจหลายๆ
โดย อัน ได้เรื่องหลานนั่นเด้ซะได้โทรมาหลิ้นนำเพิ่นอยู่บ่
เรื่องหลานบ่เรื่องหลานหั้นตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้หั้นบ่ได้โทรเลยยอมรับ
โดย โอ้ตั้งแต่มื้อที่เสียเนาะ
แม่นมันต่างคนต่าง
มื้อที่น้องสาวเสียว่าซั่นซะ
แม่นต่างคนต่างชุลมุนอยู่บ่ได้โทรเลยยอมรับ
อ๋อโดย
ว่าบ่ได้โทร แต่ว่าคันว่าก็สิซอยเบิ่งกันตลอดหั้นแหละเนาะว่าไปนั่นซะ
โดย
อา
ก็คือทางหลานนี่ก็กินนมผงเนาะบ่
แม่น
โดย
โทเลย ทางแม่ก็คือเห็นหั้นแหละเนาะมันชุลวน
โดย
โดยคันว่าเราสิไป ก็บ่มีคนขับรถให้เราก็คือเก่า ก็ไปมาลำบากอีกคันว่าสมมุติว่ามันยากทางพุ่นบ่ไหว
โดย
ก็ทางเราก็สิช่วยกันเลี้ยงว่าไปนั่นซะ
โอ
คันสมมุติ้ ว่าทางพุ่นบ่บ่ไหวแล้ว
โดย
ก็ทางพี่สิเลี้ยงก็ได้
โดย
ช่วยกันเลี้ยงส่ำๆใหญ่ว่าไปนั่นซะ
ช่วยกันเลี้ยงนี่หมายถึงเอามาเลี้ยงอยู่พี่บ่หรือว่าส่งค่านม
สมมุติว่าทางพุ่นบ่ไหวก็คือสิเอามาทางพี่เลย
ค่าข้าวต้มขนม โอ้
คันสมมุติว่า ทางในดองว่าบ่ไหวแล้วแบบนี้ก็คือสิเอามาทางพี่เลยเพราะว่าการที่เราสิไปพุ่นมันก็คือเห็นหั้นแหละมันยาก
บ่ไปก็แบบเราส่งแบบเป็นประเภทเงินแบบ อันมอบให้เพิ่นแบบว่าอั่นช่วยซื้อ นมหรือว่าซื้อข้าวเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็กิน
แม่นก็แบบนี้หั้นมันก็บ่แล่นไปไสก็ต้องช่วยอยู่แล้วตัวนี้ค่ะ
ข้าวบ่อัน กล่องบ่ โอ
แม่น
้โดย
ต้องช่วยอยู่แล้ว
โดย
เพราะว่าน้องก็ยังกินนมกินหยังเด้
โดยกินนมผงกับข้าวกล้องเนาะ
แม่น
โดย น้องเพิ่นได้จักเดือนแล้วก็
ใกล้สิฮอด2เดือนแหละสิฮอด2เดือนนี่แหละ
โอ้โดย
ได้ 2เดือนแหละ
ก็เรื่องราวก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคือเอื้อยเพิ่นก็ได้เห็นคลิปแล้วก็
โดย บ่สบายใจว่าแบบนั้นจ้ะแม่น
บ่สบายใจเนาะ ทั้งอัน
ทางแม่เขาก็แย่พอแรงแล้วก็
ทั้งแม่ทั้งครอบครัวภายนี้ทั้งพี่น้องทั้งนี้ก็ บ่สบายใจ
โดย
โดย และได้โทรหาเพิ่นแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
โทรหาทางในดองบ่
โดย
ก็หาก็มาเมื่อวานเนาะก็ยังสิบ่ได้โทรแล้วหาก็มา
โอ้ ยังบ่ทันได้โทรหาแต่ก็ว่าอยากชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
หา แม่นหาก็เห็นคลิปก็เลยว่าอ้าวคือว่าคลิปแบบว่าแต่งดองก็คือว่าบ่ได้แต่งแบบนี้หั้นนะก็
โดย
สิแนะให้รู้
ชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
ชี้แจงให้รู้แม่น
FC บ่ว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทย
แม่นโดยหรือต่างประเทศให้รู้
หรือทางต่างประเทศได้รู้เนาะ ได้เห็นนำกันพี่น้องเอ้ย
ให้เห็นนำกัน
โดย
โดย
ว่าอั่นเรื่องราวเป็นมาแนวใดเนาะ
แม่นแม่น
โดย ก็คลิปนี้ก็สิมีแต่ส่ำนี้บ่เอื้อย
ส่ำนี้แหละบ่มีหยัง
โอ้ยันว่ามีหยังอยากเว้าอีกหั้นนะ โดยบ่มีแล้วเนาะ ก็ทางแม่นายนภาก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนเด้อเนาะ
โดย โดย
โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมคลิป
ที่ว่าติดตามรับชมเนาะ
ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ
โดย
โดยขอให้อยู่ดีมีแรงสุขมันร่ำรวยเบิดสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวเมื่อก่อนเนาะพบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี